น้องชายไม่เก็บยางลงไว้ใช้แล้วลูก
ฟาสเล่นอะไร
พ่ออาร์ตเล่นเกมเห็นไหม
ไฟฟ้าเล่นไม่ตายเมื่อไหร่จะถึงหน้าหนาวล่ะ
หนูอยากเล่นเกมหรือเปล่า
ทำไมพ่ออาร์ตเล่นไม่ตายอีกอะ
พ่อเก่งไหม
เก่ง
<laughs> หนูอยากนอนกับพ่อหรือเปล่าคืนนี้
จาก
ไอ้ อยากนอนจริงหรือเปล่า
ทำไมพ่ออาร์ตไม่จากเล่นให้มันตาย
อ้าวตายเราก็ไม่ชนะมันนะติลูก พอเติมน้ำมันได้ด้วยเห็นไหม
เฮ้ยจุกล้อ
เกือบตายเลยอะยกล้อเนาะ
ใช่
โอ้ยตายเลยโดนทับโอ้โห
ว้าย หนูต่อเล่น
คืนนี้จะนอนกับพ่อไหม นี้จะนอนกับพ่อไหม เมื่อคืนทำไมทำตามสัญญานะเราอะ
หลับ
มีคนเบี้ยว
หลับไปพร้อมลูก
มีคนเบี้ยวมีคนโกงเมื่อคืนเนี่ย คุณคุณ
ตัวใหญ่กับต้นกล้าอีกอะ
คุณคุณ
ตายเลย
กินเก่ง
ไอพี่ยา
พาร์ท แต่ไม่ถึงไหนเลยตายพอดี
เอดี6โทรมา
เออพี่ยาผัวพี่น้อยก็นอนโรงพยาบาล
เมื่อจะถึงหิมะน้ำใจล่ะ
โอ้เป็นเลือด เดี๋ยวพ่อจะเล่นให้ถึงหิมะให้ หิมะไม่ใช่หิมะ
หิมะ
หิมะ ถูกต้อง
หิมะ หิมะ
ถูกต้อง
หิมะ
เฮ้ยพ่อตีลังกาเก่งไหม
ตีลังกา ตักตีลังกาเหมือนพ่ออ่ะ
เป็นไงพ่อตีลังกาแรงมากเลยเนาะ ฮึ อุ้ยทำไมพ่อเก่งอ่ะ เอออุ้ยเกือบตายเลยอ่ะ
ได้
ทำไมพ่อไม่ตายวะ พ่อเก่งมากแน่ๆเลย
ได้
<laughs> อุ้ยพ่อตีลังกาอีกแล้วถึงหน้าร้อนเลยเนาะ ถึง winter ว้ายเอ้ยโอ้โอ้โอ้โห
ใช่
พอเบรกผิดจังหวะไปหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ winter มันหน้าหนาวนี่ว่ะ
ได้วันมันหน้าหนาว
หน้าร้อนเขาเรียกอะไรนะ summer
จะเมื่อหน้าหนาวล่ะ
หน้าหนาวหน้าหนาวอะไรวะเนี้ยทำไมพ่อนึกไม่ออกว่ะ
ตำให้ตาย ให้หนูตายเล่นมั่ง
หนูก็เล่นไปอย่าให้มันตายติ
เฮ้ยตายเลย
เอามานี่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 
ไม่ อะ
กลับไปต้องอาบน้ำนะรู้เปล่า
ได้
ตึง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 
หน้านี้ ไม่สนุกอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อะไรวะ
อะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยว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 พ่อดูสิ มันเป็นอะไรเนี่ย
รอกากบาทก่อน
อ๋อ
แต่เพิ่งเลย
มันเป็นโฆษณานี่ว่า
เนี่ยกากบาท ไม่ต้องกด
อืม อืม อ้าว
เปลี่ยนรถดีกว่า
กันบ้านเสร็จแล้วพ่อให้เล่นเนี่ยเห็นไหม ไปนั่ง นั่งเล่นได้
ไหน ไม่นานเดี๋ยวจะโตกลับมาเอาเดี๋ยวให้เป็นเสียงตนอื่น จ้าดีแต่ลมจะจืนเมื่อจะพูดมา พัด พัดมาดูนี่ที่พัดเธอเล่นเกมนี้ได้ไหม
มานี่สิ
เนี่ย เล่นนี่ดีกว่า
โอ้วะ ที่นี่ก็ ปาเลก็อยากไป
เอารถกระบะ
กลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไร ถ้ามั่นใจป้องกันดี กินไก่ย่างไหม
พัดหนูเติมน้ำมันไม่ทันอ่ะ
มันเร่งเครื่องโอ้ยตายก็อย่างเงี้ย นี่ มาเล่นให้ อยากกินไก่ย่างไหม เนี่ยไก่ย่างมีหนาไปกินดิปะ
กิน
ตะกิดกระเป๋าตังค์ก่อนนะ ตะกิดกระเป๋าตังค์ก่อน
พัด
กระเป๋าตังค์
เอา ตามๆหน่อย
กระเป๋าตังค์เรียกกระเป๋าตังค์นี่กระเป๋าตังค์อยากกินไก่ย่างจังเลย กินไก่ย่างหรือกินตับ
กินไก่จ้าง
อยากกินไก่ย่างไม่ได้อยากกินข้าวเหนียว เป็นไงเป็นไงเจ๊ เบรกเดี๋ยวจะเลยน้ำมันเบรกอีไปเติมน้ำมันให้ ฟันไปซื้อไก่ย่างไป พอ stop ไว้ก่อน หนูไปซื้อไก่ย่างมาดิหนูซื้อเป็นเปล่า
ไปรถ
หนู
ไปกับพ่อ ไปกับพ่อพ่อพาไปซื้อเดี๋ยวตั้งด้วย
ไอ้อ้วนสองอ้วน
ระวังรถ stop ดูรถดีๆดูรถดีๆ อ้าว มีไก่แจ้ไหมครับอุ้ยมีแต่ตับอะกินไหม ตับก็น่ากินนะ
เนี่ย
ไอ้นี่เอาเลย